แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์หรือซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการทำงานทางวิชาการและก็ทางการศึกษานะฮะ ตัวแรกคือ Google Doc นะฮะ Google Doc หรือ Google Document นะฮะ ทางด้านขวาทางด้านซ้ายของรูปโปรไฟล์นะคลิกเข้าไปนะจะเห็นภาพดังในรูปนะฮะ แล้วเราก็ไปคลิกที่ Google Doc นะ มีทั้ง Google Doc และ Google Form นะ แต่ตอนนี้เราจะไปคลิกที่ Google Doc ก่อน ในตัว Google Doc เนี่ยก็จะเป็น Microsoft Office นะฮะ แต่ออนไลน์ได้ สามารถทำงานร่วมกันเป็นระบบ network ระบบเครือข่ายได้พร้อมกันเลยนะ เช่นเราส่งงานอาจารย์ อาจารย์ก็ตรวจเข้าจากจะมีลิงก์เข้าไปนะฮะ เราส่งลิงก์เข้าไป สามารถแก้ไขแล้วก็ส่งแล้วก็ดูพร้อมกันได้เลยนะ คือเป็นลักษณะเอกสารออนไลน์นะ คนที่มีสิทธิ์ในการแก้เท่านั้นที่จะเข้าไปแก้ได้นะฮะ คือ Google Doc นะ ตัวนี้เนาะคลิกเข้าไปใน Google Doc Google Doc บอกแล้วว่าก็จะมีเอ่อ Microsoft Office ทั้งหมดนะ Word Excel PowerPoint นะ แล้วก็เอ่อนะที่สามารถใช้ได้หลายตัว อันนี้ก็สะดวกสะดวกสบาย แล้วก็เมนูของ Google Office Google Word เนี่ย ของ Word Microsoft Word เนี่ยก็จะเป็นเมนูใหม่ๆ คือสามารถพิมพ์จากเสียงได้ด้วยนะ สามารถอ่านเอกสารจากเสียงได้ด้วยทำนองนี้นะฮะ จะเป็นเมนูใหม่ๆของ Google แล้วก็ Microsoft Word สำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือ Google Form นะ Google Form ก็คือ Google Form นี้ไว้ทำแบบสอบถาม ปัจจุบันก็ทำกันเยอะแล้วใช่ไหมแบบสอบถามไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามวัดความพึงพอใจหรือแบบสอบถามในงานวิจัยนะก็สามารถสะดวกสบายมาก Google Form เนี่ยเพราะว่าสามารถส่งลิงก์หรือส่ง คิว อาร์ Code ไปยังผู้ตอบแบบสอบถามได้เลยทางออนไลน์สะดวกมาก ส่งทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือไม่หรือจะส่งทางไปรษณีย์ก็ยังได้นะฮะ ก็มีแบบสอบถามก็จะถามได้หลากหลายรูปแบบ เช่นเป็น choice เป็นห้าตัวเลือก หรือว่าเป็นเติมคำ หรือว่าเป็นถูกผิดนะ อันนี้เป็นหน้าตาของ Google Form แล้วก็สามารถใส่รูปภาพเข้าไปได้นะ ตัวตัวรูปแบบของแบบสอบถามการถามคำถามเนี่ยก็จะมีหลากหลาย มีช้อยนะฮะ มีห้าตัวเลือก มีสี่ตัวเลือก เป็นเติมคำได้แบบสั้นๆ หรือเติมคำเป็นพารากราฟนะฮะ หรือว่ามีถูกผิด มีตัวถูกผิด หรือว่าเป็นเลือกในลักษณะต่างๆนะ แล้วก็ตอบ พอตอบเสร็จก็ เอ่อมันก็จะขึ้นที่ ประมวลผลให้เราเข้าไปเปิดดู มันก็จะมาที่อีเมล ของคนออกแบบสอบถามนะ เราก็จะเข้าไปดูว่าคนตอบมากี่คนแล้ว แล้วก็สามารถวิเคราะห์นะ วิเคราะห์เอ่อ แบบฐานข้อมูลแบบเอ่อวิเคราะห์ทางสถิติได้นะ แล้วก็จะมีมันจะมีดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเอ่อตารางไปได้ตาราง Excel ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะฮะ แล้วก็จะมีถ้ามีมันจะเตือนมานะทางอีเมล สำหรับรูปแบบของข้อสอบเนี่ยมันก็จะทำประกาศนียบัตรให้ได้ด้วยนะ ลองคลิกเข้าไปที่แบบสอบถามนะที่ทำไว้นะ ปึ๊บอันนี้เป็นแบบสอบถามของงานวิจัยนะฮะ เราก็สามารถใส่รูปภาพเข้าไปได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ เลือก choice เอ่อเลือก คำตอบคำถามคำตอบแบบต่างๆเนี่ย อายุเพศนะ แล้วก็เป็น เติมคำสั้นๆ ตัวที่สองนี่ก็เป็น choice นะฮะเป็น choice พอเราทำเสร็จแล้วก็มันก็จะส่งกดปุ่มนี้กดส่งไปที่อีเมลต่างๆได้ อันนี้ก็จะเป็น response ก็คือคนตอบมา จะดูว่าตอบมากี่คนแล้ว คลิกเข้าไปนะฮะ มันก็จะมี เนี่ยข้อมูลว่าตอบอะไรมาบ้าง ใครตอบอีเมลไหนตอบมาบ้างนะ ตอบคำถามไหน คำถามไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะ เราไปวิเคราะห์ได้ เป็นอย่างนี้แต่ละข้อก็จะวิเคราะห์ได้เลยว่าตอบข้อไหนมาก เช่นถ้าเป็น Likert Scale เนี่ยคะแนนหนึ่งถึงห้าเนี่ยเขาก็จะอย่างข้อนี้เขา สีส้มคือปานกลางตอบถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะวิเคราะห์ออกมาได้ ส่วนใหญ่จะตอบสีส้มกันนะ มีข้อนี้ ข้อนี้ตอบสีเขียวเยอะนะฮะก็คือ มาก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะข้อนี้ แล้วก็จะมี อันนี้ตอบแบบ ข้อเสนอแนะนะเขาจะตอบ เขาจะทำสถิติมาด้วยแล้วก็ สิบคะแนนนี้ นี่ขาดแคลนงบประมาณในการวิจัย ต้องพัฒนางบประมาณขาดแคลนอะไรผู้นำควรใช้เทคโนโลยีแบบสอบถาม มีพิมพ์ผิด <laughs> ออกแบบสอบถามมีพิมพ์ผิดด้วยใช่ไหมอืม โอเคอันนี้คือเป็นคำถามปลายเปิดนะ อันนี้เราก็จะส่ง ส่งไปได้คลิก send เนี่ย คลิก send เราก็สามารถที่จะส่งไปทั้งทางอีเมลนะ นี่จารย์จะลองส่งทาง อีเมลของจารย์เองนะเราปึ๊บ แล้วก็มันส่งได้หลายอีเมลนะ ก็ส่งเสร็จแล้วก็ include form in email นะ แล้วก็ กดส่งไปปุ๊บ ในอีเมลมันก็จะขึ้นมานะ เดี๋ยวไปดูอีเมลนะ อ่าในอีเมลนี้มันขึ้นมาเนี่ยนะ อันนี้ผู้ผู้ตอบแบบสอบถามก็จะคลิกเข้าไปแล้วก็ เติมเขาว่าเติมคำนะฮะ ตอบแบบสอบถามต่อไปนะฮะ หรือจะทำเป็น คิว อาร์ code ก็ได้นะ ต่อไปเรามาดูเมนู Translate นะ แปลภาษาอังกฤษ คือเราจะใช้มากตอนที่ ทำ abstract นะ บทคัดย่อ หลายคนหลายคนแปลภาษาแปลเขียนบทคัดย่อภาษาไทยได้แล้วไม่มันต้องมีเขียนบทคัดย่อภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม ไม่รู้จะทำยังไงไปไปต้องไปหาเพื่อนที่เก่งภาษาอังกฤษครูภาษาอังกฤษ อันนี้ในจริงๆแล้วใน Word เนี่ยมันทำได้แล้ว ดูนะ คลิก เลือกไป แล้วก็กด กดคลิกคลิกขวานะ คลิกขวา มันจะมีคำว่า translate นะ เห็นไหม translate แล้วกด เลือก translate ไปปุ๊บ ตรง translate เนี่ยมันก็จะมีให้เราเซตเราต้องเซตว่า จากภาษาไทยนะ นี่คือจากภาษาไทย ไปสู่ภาษาอะไรนะครับ ภาษาไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษานี่อาจารย์เซตไว้แล้วเป็นภาษาอังกฤษเนาะ มันก็จะ ได้ข้อมูลมา เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คลิกเลือก แล้วก็ copy ไป copy ไปใส่ ในจุดที่เราต้องการ อันนี้คือ Google Translate ก็คือเป็น แปลภาษาได้อย่างดีเลยนะ มันมีหลายภาษานะ ตอนนี้ภาษาอังกฤษ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย มีเยอะแยะไปหมดเลย ภาษาจีนก็มีนะ อันนี้เราจะใช้ประโยชน์ภาษาอังกฤษ นะฮะ อ่ะ copy ไปใช้ประโยชน์เนาะ ปิดเมนูนี้ไปก่อน